รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เรารีบตื่นแต่เช้าลุกขึ้นอย่างเบาแอปที่รักตรวจดูมือถือออไม่โดนเช็คสบายใจละรีบตั้งหลักตั้งที่ซ่อนไว้เอ๊ะหายไปไหนค้นเจออีกแล้วโทษที่รักอยากให้เธอรู้ love อยู่สุดหัวใจ
G p a s n i c e r Unlock Your Style กิฟฟารีนไฮยาเพียวเซรั่ม Natural Hyaluron ร้อยเปอร์เซ็นต์จากเยอรมนี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี
Good morning ครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้านงาน
ครับผมสวัสดีครับ งานเข้า
ครับผม
วันนี้เป็นเรื่องราวของครอบครัว
ครับ
เหตุการณ์ก็คือ แฟนเขาป่วย
อืม
ป่วยหนัก พ่อป่วยหนัก จนเสียชีวิตตัวเขาป่วยหนักและไม่รู้ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้
อ่าฮะ
คุณจะรับมือยังไงวะ
โอ้โห
เออ
หนักนะ
เหมือนพี่อวยพรยังไงไม่รู้
ไม่ได้อวยพรถ้าวันหนึ่งเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราจะทำใจยังไงโอ้
ไม่ได้คิดไว้อะเอาให้ตอบตรงๆแบบโง่ๆแบงๆเลยไม่ได้คิดไว้อะ
เออ
ต้องใช้กำลังใจมากๆ
อืมนั่นดิกำลังใจที่ผ่าเราฟังแล้วรู้สึกโอ้โหแล้วเราจะเดินยังไงต่อเช้านี้นะครับคุณผู้ชมจะได้เจอกับเขาทั้งสองคนน้องแจ็คกับน้องหญิงครับ
เชิญเลยครับคุณแจ็คและคุณหญิงครับ
เชิ ญ สวัสดีครับ สวัสดีครับมาครับมาครับ เชิญพอเรารู้ข่าวเราก็ เป็นห่วง
ครับ
แล้วก็คุยกันว่าเราต้องเชิญทั้งสองท่านมาเล่าหรือให้คุณผู้ชมหน่อยว่า
ครับ ครับ
กำลังใจที่มีอ่ะมันเป็นยังไง
อืม
แล้ววันนี้มันใช้กำลังใจส่วนไหนใช้พลังส่วนไหนที่ต่อสู้
ครับ
ลำดับเหตุการณ์ให้หน่อยว่าใครป่วยก่อน
ตั้งแต่แรกครับพี่ลิงครับ
เออ
หญิงจะป่วยก่อนเมื่อสักประมาณหกปีที่แล้ว
อ่าฮะ
แต่ก่อนหน้าหญิงเนี่ยก็จะเป็นพ่อ
เออ พ่อป่วย
คุณพ่อสีหนุ่มป่วยด้วยเส้นเลือดในสมองแตก
แต่ไม่ได้เสียชีวิตยังคุยกับเราได้ยัง
นอนติดเตียงอยู่แบบนั้นเก้าปีครับเก้าปีแจ็คกับพี่เจี๊ยบก็ดูแลพ่อพ่อป่วยมาสักห้าปี
อืม
เราก็ได้ข่าว ไม่ดีกับครอบครัวก็คือหญิง ก็มาป่วยคนหนึ่งเป็นเป็นเป็นโรคไตต้องฟอกไตแล้วก็ไตเสื่อมไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์
คือตอนแรกที่ออกข่าวหนักๆเลยนะคะเหมือนแบบว่าเส้นข้างนี้มันตันแล้วก็เหมือนประมาณว่าเลือดมันก็ไหลอยู่แค่นี้มันไม่ไปเลี้ยงสมอง
ครับ อ่าฮะมันไม่เวียนมันไม่วนเวียน
แล้วมันเริ่มจากหน้าบวมตอนแรกคนก็ทักเราก็แบบเสียเซลล์แบบเอ้ยเราก็แบบเอาสงสัยอ้วนหรือเปล่าอะไรเงี้ยให้กำลังใจเรียนสักพักแบบหน้ามันบวมบวมเยอะมากแขนก็บวมเป็นบึงอึ่งอ่างเลยอะแล้วก็แบบว่าแล้วทีนี้ก็แบบว่าเริ่มแบบว่าเลือดมันไม่ไปเลี้ยงสมองทีนี้มันก็แบบเริ่มเดินไม่ได้
ว่ามันจะ อ๋อ
นอนติดเตียงนอนเป็นผักนอนมองเพดาน
ตอนนั้นใจรู้สึกไง
ร้องไห้แบบจะตายแล้วเหรอเนี่ยแบบจะตายจริงลาแม่แล้วบอกแม่มันสู้จนไม่ไหวมันเหมือนแบบว่า
อ่าฮะ
เหนื่อยมันเหนื่อยมันหายใจเองไม่ได้อะพี่ลิงมันต้องใช้ออกซิเจนพ่นออกซิเจนพ่นแล้วก็นอนพังงาบพังงาบมอง
แล้วแล้วแล้วตอนตอนระหว่างนอนมันถึงมันเหมือนความรู้สึกว่าเหมือนเป็นวินาทีสุดท้ายแล้ว
ใช่รู้
ของของชีวิตอะ ตอนนั้นแจ็ครู้สึกไงว่าเอ๊ะเราเราจะยังไงต่อ
คือเรารู้อยู่แล้วว่าหญิงเป็นคนที่ที่กำลังใจน้อยอ่ะคือเขาจะเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากตามสไตล์ผู้หญิงที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ครับแล้วก็ยังรักสวยรักงามอยู่
อืม อืม
วันหนึ่งพอเขาป่วยแล้วงานก็ต้องหยุดไปนู่นนี่นั่นกำลังใจ
กำลังพีคเลยอะตอนนั้นกำลังแบบมีงานเยอะเลย
ใช่
ใช่
อะ
ฮะ
ก็ถ่ายพิธีกรถ่ายรายการถ่ายละครถ่ายอะไรอยู่ดีมันชัตดาวน์หมดเลยชีวิต
เออ โอ้
ต้องให้กำลังใจเขาแล้วก็เราก็ต้องตั้งสติด้วยในการที่จะ
แบบว่า
ทำยังไงก็ได้ให้ให้คอยดูเขาอยู่ในสายตาตลอดเวลา
พอ หญิงป่วย
ครับ
พ่อป่วย
ครับ
พ่อเสียชีวิต
ครับ
หญิงก็ยังป่วยอยู่
ยังป่วยอยู่
ขณะเดียวกันอยู่ๆ แจ็คป่วยวินาทีวันนั้นที่ป่วยแล้วนอนติดเตียงอ่ะ มันเป็นยังไงแจ็ค
จะทำงานอยู่นี่แหละครับตอนเช้าแต่ในขณะที่เราทำงานอยู่ช่วงเดือนหนึ่งอ่ะ เราก็จะตอนเช้าเราก็ตื่นมาอัดยาเพื่อที่จะให้ไข้ลดเช้าถ่ายแล้วก็บ่ายก็แอดมิดเลยแล้วก็เจาะดูดน้ำออกจากปอดในตอนนั้นเลย
เข็มยาวขนาดเนี้ย
คือน้ำท่วม
น้ำท่วมปอด
น้ำท่วมปอด
มันเหนื่อยมากจนทำงานพูดนิดเดียวก็เหนื่อยแล้วก็เหนื่อยแบบไม่มีสาเหตุพอไปตรวจ
อ่าฮะ
จริงๆหมอบอกว่าคุณไปไหนไม่ได้คุณทำงานหรือคุณจะเดินไปไหนไม่ได้เพราะถ้าเกิดคุณเหนื่อยมากกว่านี้เดี๋ยวปอดคุณอาจจะฉีกก็ได้แล้วก็อาจจะเสียชีวิตในตอนนั้นเลยก็ได้
ไม่ได้นะไม่งั้นเดี๋ยวปอดมันจะฉีก ปอดฉีก
สุดท้ายหมอบอกว่าแจ็คเป็นโรค
วัณโรคปอดครับ ที บี
ไอตอนน้ำหนักลงไปสิบห้ากิโลไอตอนที่นอนอยู่คิดคิดอะไรพี่
สารพัดจะหายขาดไหมหรือว่าเราต้องกินยาตลอดชีวิตหัว
คิดไหมว่าเราจะไม่รอด
G Plus Sneaker Unlock Your Style คอดี้พัสถังเช่าที่อาจารย์วิโรธมั่นใจ คอร์จิคอลลาเจนจากอามาโดชงแล้วใสไม่มีสี
สุดท้ายหมอบอกว่าแจ็คเป็นโรค
วัณโรคปอดครับ ที บี
วัณโรคปอดเหมือนพี่
พี่
โรเบิร์ตครับ
โรเบิร์ตสาย
โรเบิร์ต
ใช่ใช่ครับ
ควัน ของแจ็คหายไหม
ของแจ็คอาหายครับของแจ็คหายคือ
หาย
มีโอกาสหายแต่วันนี้หายยัง
หายแล้วหายตั้งนานแล้วค่ะคือหายเชื้อหมดแล้วค่ะไม่มีเชื้อ
วันนี้
ไม่มีเชื้อแล้ว
แล้วใช่ค่ะ
พูดถึงเรื่องเชื้อคือไม่มีเชื้อที่จะไปแพร่ให้ใครและเวลาพูด
อืม
อืม
ใกล้ๆกันแบบนี้แต่ในช่วงรักษาตัวตอนนี้ยังต้องกินยาอยู่
ครับ
ตอนที่นอนอยู่คือนอนใช้นอนอยู่กี่เดือน
เดือนเดือนกว่าๆนอนอยู่ในห้องกักเชื้อเหมือนห้องวิทยาศาสตร์ห้องสี่เหลี่ยมแล้วนอน
เดือนกว่าๆ อ่า
ไม่ใช่ห้องแอดมิดนะฮะ
ฮะ
เป็นห้องกระจก
ห้องกักเชื้อ
สี่เหลี่ยมที่มันอยู่ข้างในห้องห้องพักฟื้นอีกทีหนึ่ง
เออ
คนเข้าเยี่ยมได้ต้องต้องใส่ต้องทุกๆอย่าง
สวมชุด เหมือน เหมือนโควิด
ใช่
แล้วแบบแล้วแจ็คเขาจะจิตตกตรงที่แบบว่าคือเขาก็รู้สึกเซ็งว่าแบบมองไปทางซ้ายก็คนกำลังจะแบบว่า
แบบนั้น
<laughs> แล้วจะโคม่า
ตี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 อยู่แบบนั้น
ตีตีตีอีกคนก็นอนสายระยงระยางเจาะ
ตอนนั้นก็คือที่นอนอยู่ก็คือรู้เรื่อง
รู้รู้ครับแต่ว่าเพียงเพียงแต่ว่าเราไม่มีแรงแล้วก็น้ำหนักมันลดไป
สิบห้ากิโล
สิบห้ากิโล
ภายในเดือนเดียว
โอ้โหไอตอนน้ำหนักลงไปสิบห้ากิโลต้องอยู่ในห้องกักเชื้อเดือนหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
ไอตอนที่นอนอยู่คิดคิดอะไรพี่
สารพัดจะหายขาดไหมหรือว่าเราต้องกินยาตลอดชีวิตหรือว่ามันยังไงแล้วครอบครัวเราคือมันมันเยอะมากในในความกังวลที่เข้ามาในหัว
เคยคิดไหมว่าเราจะไม่รอด
ไม่
ใจต้องบอกตัวเองไว้ว่าเราต้องรอด
ใช่ คือมันจะป่วยถึงมันจะเป็นโรคที่รักษาไม่หายจริงๆอ่ะ ผมว่าคนที่หนักกว่าเรามันมีอีกเยอะเขาเป็นมะเร็งแล้วลุกขึ้นมาออกกำลังกายได้หนักกว่าเราก็มีเยอะแยะเพราะฉะนั้นแล้ว
อืม
พยายามมองปัญหาเราให้มันเล็กมากๆครับทำไงก็ได้ให้มันรีบกลับมาไวๆ
อืม
ใช่
เห็นบอกว่าวันที่นอนป่วยกันอยู่เงินอยู่ที่หัวเตียงอันนี้มันสอนอะไรแจ็คกับหญิง
ครับ ทรมานใจแจ็คมากคือคือมีคนบอกเราตลอดในระยะเวลาในการทำงานว่า
ครับ
ทำงาน เยอะเนี่ยระวังเอาเงินไปรักษาตัวเองซึ่งคำพวกนี้เราจะเจอจากพี่ๆทีมงานตากล้องนู่นนี่นั่นเพื่อนๆอยู่แล้วสุดท้ายแล้วเราก็ฟังไปอย่างนั้นจนวันหนึ่งถ้าคุณยังไม่ได้เจอกับมันเองครับ
อืม
มันจะไม่รู้
คุณจะไม่รู้เลยว่า
อืม
คำพูดที่เขาบอกอะมันมันใช่จริงๆนอนอยู่บนเตียงทำงานมา นอนมองเงินแบบไม่มีปัญญาที่จะพยุงตัวเองลุกไปหยิบเงินแล้วก็แค่ออกไปเซเว่นก็ได้อะ มันไม่มีแรงขนาดนั้นอะ
อืม
อืม
มันมันจริงๆแล้วถามว่าเงินสำคัญมันสำคัญอยู่แล้วครับค่าน้ำค่าไฟ มันสำคัญแต่สุดท้ายผมว่าสุขภาพ
สำคัญกว่า
ถ้าเราไม่มีเงินแต่เรามีสุขภาพเรายังไปหาเงินได้แต่ถ้าคุณสมบัติล้นฟ้าแล้วมีสายระโยงระยางมันก็ไม่รู้เหมือน
อ่า
ว่างั้น
กันใช่ใช่
ฉะนั้นแม้แต่เอาแรงไปหยิบเงินมาใช้งาน
ไม่มีแรงใช่
มันยังไม่มีแรงเลย
ใช่พี่ลิง
มันก็เลยสอนว่าเราเอาแต่พอประมาณเธอ
อ่า
ครับ
แล้วก็พักผ่อน
balance
balance ให้มันดี
balance
ครับครับอืม
นะ
อ่า
ให้กำลังใจขอบคุณหรืออะไรแก่กันและกันหน่อยทั้งคู่
ไม่ก็หญิงก็คุยขอบคุณตลอดอยู่แล้วพูดเดี๋ยวร้องไห้
อืม
พูดได้
ก็แบบว่าก็ขอบคุณลุงแจ็คที่แบบว่าไม่ทิ้งกันก็รักดูแลคือถ้าเป็นคนอื่นก็คงทิ้งไปหญิงไปแล้วแต่เราแบบว่าสิบปีนี้มันก็ทำให้เห็นอะไรหลายๆอย่างก็สู้กันมาลำบากกันมาอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันนะคะ
อืม อืม จ้ะโอเค
รักแจ็คมากไหม
ก็มันรักอะค่ะเหมือนแบบมันก็บางทีแบบทะเลาะทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเหมือนบางทีบางทีเราออกไปนอกบ้านเราก็จะรู้สึกแบบ ห่วงอะมันมันเกินคำว่าแฟนคำว่าอะไรไปแล้ว
อืม
สุดท้ายที่บอกผูกพันนะ
มันก็เป็นครอบครัวมันผูกพันใช่
ไม่เชื่อหรอกครับ
ทำไม
หอมแก้มสักทีหนึ่งได้ไหมครับ
โอ้ยหอมบ่อยหอมบ่อย
ตอนนี้ชีวิตพวกเขาต้องเดินไปข้างหน้าต่อนะฮะ
ใช่
มีธุรกิจอะไรไหมฮะ
อ่ะ ในระหว่างป่วยคนเรานะกำลังใจให้กันและกันดันส่งความสุขให้คนอื่นอีก <laughs> แล้วก็มันต้องสู้ถูกไหมถึง
ครับผม
อ่า
จะป่วยถึงจะอะไรก็ต้องทำมาหากิน
ครับ ถูกต้องฮะ
ก็ต้องสู้ต่อไปแบบที่เราทำได้ทำไหว
ครับผม
อ่ะไปดูของเขาหน่อยนะครับมาเลย
เออ
มาแล้วแจ็คกี้จุยส์นะ
ครับ น้ำผลไม้
มีน้ำอะไรบ้าง
มีน้ำส้มนะคะน้ำส้มคั้นสดไม่ผสมน้ำตาลเลยแล้วก็มีน้ำฝรั่งกิมจูสกัดเย็น
ครับ ครับ
อืม
และนี่ขายดีมากๆเป็นน้ำมังคุดสกัดเย็น
ครับ
ว้าว
แล้วก็นี้เป็น yellow mango เป็นผลไม้ห้าอย่างรวมกันอยู่ในนี้
นี่แหละนี่แหละ
ก็สกัดเย็นเหมือนกัน
สกัดเย็นเหมือนกันค่ะ
ใช่แล้ว
ก็คือจะไม่ทำตอนเช้ากับตอนเที่ยง
ใช่
สกัดตอนเย็น
จะทำตอน
คนละ
เหรอ
สัก
อันกัน
เย็นเท่านั้น
สี่โมงเย็น
คนละอย่าง
เหรอทำไมอ่ะ
ตลกอีกแล้วนะ
กัน
สมเกียรติตลกอีกแล้วนะ
ตลกอย่างนี้คนซื้อ
ว้า นี่แหละครับก็คือสกัดเย็นก็หมายถึงว่าสกัดด้วยความเย็น
เป็นแบบผลไม้
ป้า
ใช
เพียวๆไม่มีน้ำตาลค่ะ
่
คือหมายถึงว่าความหวานธรรมชาติของมัน
อ่าพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ ชิมหน่อยชิม
ลอง
ชิมดิ
ชิมเลยค่ะอันนี้เราตอนนี้เอามาให้ชิมด้วยน้ำมังคุดน้ำ
ดูลองดูครับลองดูลองดู ครับผม
อ๋อ
มังคุด
มันต่างกันไง
ขวดอันนี้อันนี้สามร้อย
แพ็กเกจ
แบรนด์แพ็คแพ็กเกจแพ็กเกจ
ยี่สิบแพ็กเกจนี้อันนี้เป็นอันนี้สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
ครับผม
อันนี้ขายอย่างนี้ขายกี่บาท
อันนี้ไข่ร้อยเก้าสิบมังคุดสามโลต่อขวดนะคะ
โอ้โห
ฮะ
ลอง
เขาถึงเรียก
สามสาม
ชิมดู
สกัดไงเ
ค
กิโล
ขาถึงเรียกสกัดเย็นไง
รับ ใช่ใช่มันเยอะมาก
เยอะๆแล้วมาเอาน้ำมันออกมา
เงียบเหลือ
ทีเดียวครับ
ใช่
นิดเดียว
ลองชิมฮะลอง
เป็นข้นๆอย่างนี้เลยอ่ะ
ลองชิมดูครับ
คือขายของหนูขายดีมากน้ำหนูเรียก
แล้ว
อ่า
ว่าน้ำมังคุดโคตรเทพอันนี้สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรอันนี้ใช้มังคุดสองโล
อืม ใช่
เท่าไหร่ฮะอย่างไซส์
อันนี้ร้อยเจ็ดสิบอันนั้นร้อยเก้าสิบ
ครับผม
หนูชิมน้ำอะไร
หนูจะชิมน้ำมังคุด
ได้เลยลองดูลองดู
โอเค อ่ะ
ไม่อร่อยให้ราดเลย
ลองดู ลองดู
ว้าวขอราดหน่อย
ไม่อร่อยให้ราดเลย
ว้าย
อร่อยมาก
ว้าวว้าว
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ใช่ไหมว้าวไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆอ่ะ
เฮ้ยอร่อย
อร่อยไหม
ดีไหมพี่ดีไหม
ไม่บางที่อ่ะติดขม
ครับ
เออเออสกัดถ้าสกัดไม่ดี
เข้าใจป่ะสกัดไม่ดีอ่ะคือมันจะติดขม
ใช่ครับใช่
อย่างนี้กี่บาท
อันนี้ร้อยยี่สิบ
คืออย่างนี้มันเป็นเหมือนธรรมชาติเพียวๆมันก็เลยใช้เยอะมันเลยต้อง
ค่ะ ค่ะ ใช่
จ้ะ
ขายมีราคาไม่ใช่
มันเลยต้องขายมีราคา
น้ำขวดละสี่สิบอะไรอย่างนี้ไม่ได้มันไม่
<laughs> ไม่ได้
ใช่ใช่
รอด
ไม่รอด
ใช่
เพราะมังคุดสามโลโลละสี่ห้าสิบ
แล้วเขาจะ ถูกต้อง
มันเยอะ
เออ
แล้วเขาฉลาดมากนะเขาเอาเมล็ดที่เหลือทั้งหมดมาทอดขายต่อด้วย
มากมันเยอะ ใช่เป็นเมล็ดจากมังคุดที่
เป็นอย่างนี้
เราย้อมสีบ้าหรือไง
จะมีคนซื้อไหมเนี่ย
เคิร์ฟยาว ไอ้นี่นะเป็นคนเคิร์ฟยาวเกือบครึ่งเรื่องอ่ะ
นะ ป๊อปคอร์นคุณลิงคุณโจ๊ก
ชื่อว่าแจ็คป๊อป
ป๊อปแจ็คกี้ป๊อปฮะ
แจ็คกี้ป๊อป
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 ครับผมหลายรสชาติเลยลองลองลองชิมฮะ
อันนี้รสช็อกโกแลต
อันนี้รสช็อกโกแลตค่ะเป็น
ครับ
dark chocolate อร่อยมาก
อ่า
อืม
เห็นไหมคะ
เฮ้ย
อืม
อร่อยมากค่ะ
ฮะ
สตรอเบอรี่ก็อร่อย
เคี้ยวเพลินเคี้ยวเพลินเคี้ยว
จริงๆมี
อันนี้คาราเมล
เพลิน
สตรอเบอรี่ก็อร่อย
จริงๆมีประมาณ
อย่าไต่มันเขาจะได้รู้
หก หกเจ็ดรสชาติแต่ว่าเอาที่แบบขายดี
จ้ะ เคี้ยวเพลินเคี้ยวเพลินอยู่ในกองถ่ายดู
เฮ้ยเราชอบคารา
อันนี้คารา
ทีวีอยู่
เมล
เมลอันนี้คือรส original แล้วนี่รสชีสชีสคาราเมลแล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ
ที่บ้าน ได้หมดเลยครับ ขับรถอะไรแบบนี้
อืมนี่
ตอนนี้คนที่จะซื้อคนที่จะ
ครับ
หาติดต่อยังไง
ก็เนี่ยค่ะเข้าไปในเพจนี้เลยนะคะก็มีนี้เนี่ย
แจ็คกี้แจ็คกี้จุยส์นะครับผมใน
แจ็คกี้จุยในใน Facebook นะคะ
Facebook นะครับ
หรือว่าของเนี่ยมันตรงเนี้ยก็จะมีอะไรมีไลน์หญิงยาหญิง underscore ยาย่าแล้วก็มีอินสตาแกรม
ได้เลย
Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะของหญิงก็คือ
ครับแจ็คกี้จุยส์นะครับผม
เข้าไปสามารถแบบว่า inbox ถามได้
อ่ะขึ้นอยู่ตรงนี้ให้เลย
ตรงนี้
ค่ะ
นะครับช่วยกันอุดหนุนเป็นกำลังใจให้กับสองคนผัวเมีย
ให้เลยครับ ครับ ครับ
ให้เขามีพละกำลังต่อสู้
ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่ลิงครับขอบคุณโจ๊ก
เอาคุณพี่ลิง
แจ็
ครับ
ขอบคุณ
คและหญิง
ครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
นะครับทุกคนทีมงาน
ค่ะ
พี่หญิงนะคร
ครับขอบคุณครั
บเฮ้ยอร่อยัติดต่อกันติดต่อกันซื้อ
บ แจ็คกี้จุยส์ครับ
แจ็คกี้จุ้ย
สั่งกันมาได้เยอะๆเลยนะคะ
ผม
มาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเตี่ย
่
ครับผมโอ้โห
ไม่ไม่กว่าจะเป็นเสียต้องมีมู
อ่ะ
ฮะ
มูนี่มูอย่างหนักเลยอ่ะ
มูก่อน เอ
โอ้ยเขาแนวศรัทธาจริง
อ แนวแนว
เออ
คือเออไม่ใช่แบบว่าแบบอะไร
มู
ฮวงจุ้ยอ่ะดูแค่ไหนร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
มาก
สุจริตใจเลยนะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วเวลาจะทำงานใหญ่อะไรบางทีเปิดเข็มทิศในมือถืออ่ะมันเป็นเหมือน
มันสบายใจ
สบายใจใช่มันเหมือนมันเลือกได้แล้วมันระวังไว้ก่อนอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดว่าพลาดจะได้ไม่ต้องแบบเอ้ยถ้ารู้อย่างนี้จะต้องไปทำอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออ จริงจังไหมจริงจังกับการ
พอสมควรเลย
ฮวงจุ้ยไหม
ครับ
อืม
ผมถามฮวงจุ้ยสินแสเดินเข้าบ้านบอกว่าเนี่ยบ้านผมธาตุไฟหรือธาตุน้ำผม
เออ เออ
เออ
บอกหลังเนี้ยธาตุเมีย
เออ
แล้วก็จะเป็นอย่างนั้นตลอดไปจะเป็นอย่างนั้นตลอด
เออ
อ่าเขาบอกว่าเคารพเมียแล้วเราจะเจริญ
ไป
เออถูกถูก
เจริญเจริญ
อ่า
ถูกถูก
แล้วเรื่องตัวเลขล่ะเสียเรื่อง
อ่า ตัวเลขตอนนี้ที่สนุกที่สุดน่าจะ
คือ
คือ
เป็นเลขหนึ่งอ่าเพราะว่าพอเป็นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นเทศกาลสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด
อ่า อืม
อ่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้มันมีที่มานะ
ครับ
คือจริงๆแล้วมันเป็นระดับโลกเลยในมุมธุรกิจเนี่ยมีสองประเด็นก็คือแบบว่าเร่งยอดหรืออันที่สองคือ
อืม
clearance เลยคือของในคลังเหลือเท่าไหร่เคลียร์
อ่าของในสต็อก
เคลียร์ให้หมด
ให้หมดหรือบางทีเนี่ยไม่ต้องมีเหลือก็ได้นะแต่เอามาขายในโปรโมชั่นที่ลูกค้าชนะ
อ
ครับ
คือแบบจัดืโปรให้รู้สึกว่าถูกกว่าต้นทุนน่ะวันนี้
ม
ก็คือสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด
วันเดียว ใช่แล้วแล้วตอนนี้ในแง่ของผู้ประกอบการเนี่ยมันจะสรุปมันในในมุมที่บอกว่าช้อปปิ้งยังไงก็ได้ที่บริษัทเนี่ยขาดทุนแต่ว่าลูกค้าเนี่ยกำไรแล้วค่อยมาซื้อราคาปกติในปีหน้า
อืม
อ๋อ
วันนี้เนี่ยผมก็เลยเอาโปรโมชั่นที่ทุกคนชนะแน่นอนครับผมเป็นโปรโมชั่นที่เรียกได้ว่าหมื่นกว่าบาทแต่จ่ายแค่ สองพัน ปลายๆนะฮะเออเดี๋ยววันนี้ครับมาดูก่อนแล้วกันนะฮะในส่วนของนี้เลยครับคอลลิจิคอลลาเจนนะครับคอลลาเจนอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับซึ่ง Marketeer เนี่ยไปถามคนไทยทั้งประเทศเลยว่าถ้าจะยกให้คอลลาเจนสักหนึ่งยี่ห้อเป็นที่หนึ่งของประเทศไทยคนไทยจะยกให้ยี่ห้อไหนนะครับล่าสุดก็เลยเป็นนี่ฮะคอลลิจิคอลลาเจนจากอามาโดนะครับก็เลยเป็น number one brand Thailand แล้วก็เหมือนเคยครับผมมาที่ไหนก็ต้องแสดงให้ดูครับผม <laughs> นี่เลยคือการชงแล้วใสนะฮะเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยเราทำเพื่อคนไทยจริงๆเราแบบว่าไปทำวิจัยเลยนะว่าทำยังไงดีถึงทุกคนจะยอมทานคอลลาเจนทุกวันแบบว่าเอ้ยไม่ไม่ลืมแล้วก็มีวินัยนะครับคนไทยก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีน้ำตาลนะครับก็จะทาน
ไม่คาวไม่หวานไม่แป้ง
เราก็เลยแบบว่าให้ อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยโอ้ชงเสียไปเป็นตันเลยนะช่วงที่แบบคือชงจนท้อเลยอ่ะเปลี่ยนประมาณหกเดือนอ่ะแต่สุดท้ายเราเลือกจากญี่ปุ่นมาจนออกมาเป็นแก้วนี้นะครับซึ่งพอพอสำเร็จเนี่ยในสูตรที่เราต้องการแล้วเนี่ยผมก็เลยเอาไปให้คุณพ่อทานพอคุณพ่อทานทุกวันนี้อายุเจ็ดสิบปีนะครับออกกำลังกายวันละครึ่งชั่วโมงแล้วแต่ว่าทานอาหารครบห้าหมู่ด้วยออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องด้วยนะฮะแล้วก็มีในส่วนของแม่เล็กนะครับเป็นตัวแทนของหลายๆคนที่ดูอยู่แล้วกันคือต้องทำงานวันละแปดชั่วโมงยืนนะฮะขายติ่มซำก้มย่อเสิร์ฟอาหารนะครับจนหยุดเต้นลีลาศไปแต่ท้ายที่สุดเนี่ยพอเรามั่นใจปุ๊บทานคอลลาเจนกระป๋องทองด้วยนะครับกลับมาเต้นลีลาศอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้ววันนี้ดีใจมากพอสิ้นปีเนี่ยก็เหมือนว่าจะมี feedback จากทั่วประเทศส่งภาพมาก็จะมีภาพผู้ใช้จริงทุกคนเลยฮะในส่วนของภาคใต้เอากระป๋องเนี่ยไปทำขนมลาขายเป็นสินค้าประจำภาคภาคเหนือขึ้นหน้านะครับเจ้าของร้านข้าวซอยก็กินอยู่นะฮะหรือว่าก็มีหลายๆคนสอนทำกาแฟก็เอากระป๋องเนี่ยไปใส่ผงกาแฟ
ไม่ต้องทิ้ง
ใช่คือตอนนี้ต้องบอกว่ามีทุกบ้านแล้วไม่รู้จะยืนยันยังไงแล้วนะฮะจะยืนยันนั่งยันนอนยันยังไงก็ไม่รู้แต่อยากให้ทุกคนได้ลองทานแล้วกันครับเพราะว่ามันชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลแล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยคือไม่มีกลิ่นคาวจริงๆนะครับแล้วก็นี่ฮะถ้าเกิดว่าเป็นวัยรุ่นเพราะว่าหลายคนบอกโอ้โหโปรคุณเชนเนี่ยชอบแบบกินทีเกือบ เจ็ดแปด เดือนนะครับนี่ครับวัยรุ่นหรือว่ารุ่นลูกเราก็กินได้นะฮะใบเฟิร์นครับผมอายุประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดทำงานหนักครับถ่ายละครถ่ายหนังก็ยังดูไม่โทรมนะฮะซึ่งวันนี้นะครับไม่ใช่แค่กินครับวันนี้เอาไปทาด้วย
ว้าว
วันนี้ให้พันสายเลยนะครับเพราะว่าเป็นช่วง สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด นะครับโปรนี้เนี่ยจะแถมฟรีเป็น White Collagen Plus C นะครับเป็นครีมที่ทำมาจากคอลลาเจนนะมีทั้ง cleansing โลชั่นสบู่เซรั่มเข้มข้นนะครับแล้วก็มาร์กหน้าคอลลาเจนนะฮะเซตนี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้ หนึ่งพัน สายแถมฟรีไปเลยนะฮะ
โอ้ยบ้าบอ
แต่ว่ามาตอนนี้เปิดโปรโมชั่นดีกว่านี่คือคอลลาเจนอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับสองเดือนนะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง กระป๋องเนี่ยนะฮะก็คือ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ คือสองกระป๋องเนี่ยทานร่วมกันได้ประมาณสี่เดือนนะครับแถมฟรีอีกสองกระป๋องสี่เดือนรวมแล้วกินได้เกือบแปดเดือนนะฮะจ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ และ หนึ่งพัน สายแรกนะครับแถมฟรีเป็นเซตคอลลาเจนครีมแบบนี้ทั้งเซตเลยทั้งหมดครับ หนึ่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ วันนี้นาทีทองครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ พร้อมแล้วหยิบมือถือขึ้นมากด ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่านี่ฮะตัวนี้ผมภูมิใจมากคือมันเป็นครีมคอลลาเจนที่ใสด้วย
อ๋อเหรอเป็นใสๆเหรอ
อ่าคือปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยก็คือจะใช้มอยเจอไรเซอร์นะฮะแต่ว่าตัวนี้เป็นครีมที่เป็นคอลลาเจนเลยนะฮะ
อืม อืม
อันนี้ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เขาจะทาก่อนนอนกันเพราะว่าเป็นครีมที่มีส่วนผสมของคอลลาเจนเข้าไปด้วยนะครับคือทั้งเซตเนี้ยก็แบบว่าได้ทั้งผิวหน้าผิวกายเลยนะครับเรียกว่า
เออ อืม
double คอลลาเจนก็ได้คือได้ทั้งกินแล้วก็ได้ทั้งทาในเซตเดียวกันนะครับย้ำเลยวันนี้ถ้าโทรทันนะครับ
ค่ะ
หนึ่งพัน สายเนี่ยหนึ่งกระป๋องทานได้เกือบสองเดือนนะครับซื้อสองกระป๋องแถมสองกระป๋องนะครับจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทไม่มีค่าส่งนะครับและ หนึ่งพัน สายแรกแถมฟรีนี่ฮะเป็นเซต White คอลลาเจน Plus C ทั้งเซตแบบนี้เลยนะครับทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แล้วอย่าไปรอนะครับอย่าไปแบบเอ้ยฉันเห็นหน้าร้านอามาโดสี่สิบสอง สาขาทั่วประเทศทุกเซ็นทรัลทุกเดอะมอลล์ไม่มีของแถมเซตนี้แน่นอน
ไม่มีนะคะแบบนี้ไม่มี
ใช่เพราะว่าเซตนี้อันนี้ผมบอกตัวเลขที่บริษัทเลยนะผลิตได้แค่เดือนละประมาณ สี่พัน เซตเพราะว่ากระบวนการมันยากจริงๆนะครับแล้วก็ส่งฟรีจองสิทธิ์ไว้ก่อนได้เงินเดือนออกช่วงไหนก็ค่อยโทรมานัดได้เลยนะครับวันนี้ย้ำเลยนะครับ
อืม
ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า ซึ่งการสั่งของของ Amado เนี่ยง่ายมากนะหลายคนเนี่ยหลังๆเดินมาบอกว่าเนี่ยป้าเนี่ยสั่งของผ่านทีวีครั้งแรกในชีวิตเลยเพราะว่าไว้ใจเรานะฮะไว้ใจ
อืม
Amado ไว้ใจกระบวนการส่งไว้ใจพิธีกรในรายการนะครับใช่แล้วแล้วนี่ครับในเป็นช่วงโอกาส
มันง่ายมันง่าย
สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด แล้วไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้แล้วครับวันนี้จะได้คอลลาเจนอันดับหนึ่งของประเทศไทยที่ชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลความรู้สึกส่วนตัวไม่มีกลิ่นคาวเนี่ยมีคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะครับกระป๋องละ สองแสน มิลลิกรัมนะครับทานได้เกือบสองเดือนนะฮะซื้อสองกระป๋องแถมสองกระป๋องจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ และแถมฟรีเป็นเซต White คอลลาเจน Plus C นะครับทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ
ห้าสิบ
จ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบ
ส่งไปแบบว่าไปถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินสดก็ไม่มีค่าส่งเพิ่มนะบอกแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับจดเบอร์ดีๆนะครับหรือว่าถ่ายรูปหน้าจอไว้ก่อนนะฮะยังไงลองโทรมาก่อนเผื่อว่าจะทันพันสายแรกนะครับที่
ครับ
ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับเออ
โปรนี้ในรายการพ่อบ้านงานเข้าเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะสี่กระป๋องสี่กระป๋องบวกกับ
ใช่ ครีมอีกหนึ่งเซต
ครีมอีกหนึ่งเซตคุณผู้ชมค่ะ
ใช่แล้วห้า
เหมือนฟรีอ่ะ
สองพัน
ชิ้นเออ
ใช่
เหมือนได้ฟรีอ่ะ
ใช่แล้ว
ใช่
สุดยอดเลยเฮียมาที่ไรเฮียเอาของดีๆมานะ
ครับผม ครับ
ใช่
เออ
ครับวันนี้โอโปจัดหนักจัดเต็มมากนะครับสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะฮะอย่าลืมจัดกันด้วยนะครับเวลาหมดครับเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ
เดือนสิบเอ็ดใช่
เก้าโมงห้านาทีนะครับกับพ่อบ้านงานเข้านะครับติดตามย้อนหลังได้นะครับรายละเอียดขึ้นอยู่ด้านล่างวันนี้ทั้งหมดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ